กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับ ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผม ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือว่ากดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นการเผยแผ่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ เหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญของหลวงปู่ชอบนะครับผม วัดป่าสมานุสรณ์นะครับผมแต่ว่าเหรียญรุ่นนี้ออกที่วัดป่าโคกมนนะครับผมซึ่งเป็นวัดสาขาของหลวงปู่ชอบเหมือนกันนะครับผมอยู่ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นอัฐบริขารนะครับผมสร้างในปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบหกครับ จริงๆเหรียญในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับผมจะมีอยู่มากมายหลากหลายรุ่นนะครับผมเพราะว่าในยุคนั้นจะตรงกับ ปีที่มี พุทธาภิเษกแล้วพระแล้วก็วัตถุมงคลจะศักดิ์สิทธิ์นะครับผมรู้จักกันในชื่อของวันมงคลนั้นว่าวันเสาร์ห้านะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วในวันเสาร์ห้าเนี่ยจะมี วัตถุมงคลของหลวงปู่ชอบจำนวนมากนะครับผมที่นำมาเสกรวมกันแล้วก็เป็นพุทธาภิเษกใหญ่นะครับผมอัญเชิญแล้วก็นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอริยะเจ้านะครับผมมาปลุกปลุกเสกพุทธาภิเษกเนี่ยค่อนข้างที่จะ มากถึงมากที่สุดนะเป็นพิธีใหญ่ของจังหวัดเลยเลยก็ว่าได้นะครับผมเดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดในเหรียญนี้นะครับผมว่าจะ มี รายละเอียดในส่วนขยายยังไงบ้างครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญทรงกลมยกขอบนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่ชอบนะครับผมในลักษณะ ผินข้างนะครับผมไปด้านซ้ายมือเราฝั่งขวามือของหลวงปู่นะครับผมแล้วก็จะมีตัวหนังสือเขียนว่าหลวงปู่ชอบ ฐานสโมนะครับผมด้านหน้า นี่ฮะ ตรง หัวไหล่ของหลวงปู่นะครับผมทางฝั่งซ้ายมือเราหัวไหล่ขวาของหลวงปู่นะครับผมก็จะมีโค้ดตัวนะนะครับผมตอกบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตขยายให้ดูนิดนึง นี่ฮะจะเป็นโค้ดตัว นะนะครับผมตอกไว้ ลักษณะเหรียญคล้ายๆกับเหรียญของบล็อกกองกระสาบนะครับผมแต่ว่าผมพลิกดูด้านหลังแล้วก็ไม่มีรูปนกวายุพักนะครับ เหรียญของกองกระสาบก็จะมีสัญลักษณ์นก วายุพักนะครับผมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโรงงานกองกระสาบที่ผลิตเหรียญที่ระลึกต่างๆนะครับผมของประเทศไทยนะครับผมแต่ว่า ทีแรกผมนึกว่าเป็นของทางโรงงานกองกระสาบทำนะครับผมแต่ว่าพอไม่เจอก็ไม่น่าจะใช่นะครับผมนะฮะด้านหลังตรงกลางจะเป็นอัฐบริขารนะครับแล้วก็ด้านข้างเขียนวัด วัดป่าโคกมน อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะครับ ด้านล่างก็บอกปีพศสองพันห้า ร้อยสามสิบหก ที่พื้นเหรียญนะครับเรียบนะครับผมจะแต่จะมีเส้นสายฝนในแนวขวางนะครับผมเนี่ยผมขยายแล้วก็สะท้อน ให้ดูนะครับผมเหรียญรุ่นนี้ ความนิยมนะครับผมไม่ถือว่ามากนะครับผมราคาเช่าหากันอยู่ที่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมลักษณะของเหรียญจะคล้ายๆกับเหรียญรุ่นลาภผลพูนทวีนะครับผมซึ่งออกในปีเดียวกัน ของวัดโคกมนเนี่ยครับผมแต่ว่าเหรียญจะมีขนาดเล็กกว่าเหรียญที่ผมนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนะฮะเหรียญนี้จะมีขนาด ค่อนข้างที่ใหญ่กว่านะครับผม ก็เป็นเหรียญสวยเหรียญหนึ่งนะครับผม อันนี้พอดีเลี่ยม เจ้าของเขาเลี่ยมทองมานะครับอันนี้ผมก็ยืมพระเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับผมเผื่อจะไปตรงกับเพื่อนๆพี่ๆที่มีพระของหลวงปู่ชอบในรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับผมก็นำมาเปรียบเทียบกันดูได้นะครับ นะฮะว่ามีลักษณะคล้ายกันไหม ถ้ารุ่นลาภผลพูนทวีที่ผมพูดถึงนะครับผมใต้อัฐบริขารเขาจะเขียนไว้เลยครับลาภผลพูนทวีแต่ว่าด้านด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปอัฐบริขารเหมือนกันเนี่ยครับผมด้านหน้าลักษณะของหลวงปู่ชอบผินข้างแบบนี้ก็คล้ายๆกันครับผม ครับ ห่างหายกันไปหลายคลิปนะครับผมเอาพอสังเขปครับผมขอบคุณมากๆครับ